เจ้าศรีวิชัย ทรงศักดิ์ ประทับตำหนักแพน้ำมีนางกำนัน มีผู้นำนั่งอยู่ ประจำกันทั่ว จะลอยกระทง ลงอุทิศ แล้วตั้งจิต อธิษฐาน ให้บ้านเมืองพ้นมาร พ้นจากการมองมัวส่งลูก ขอสวรรค์ สรรสร้าง ทั้งเบื้องล่างเบื้องบน ให้เสียงโกรา ให้ฟ้าคำรน ขอให้ฝน จงรั่ว และยกมือขึ้นกระพุ่ม สวรรค์ ก็รุม กรองรวง สาธุ ข้าแต่พระแม่คงคาผู้ศักดิ์สิทธิ์หากสิ่งใดที่ข้าพเจ้าศรีวิชัยได้ทำลงไป ผิดพลาดประการใด ขอจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ
และแล้วพระองค์ก็ปล่อยกระทงลงน้ำ มาแล้วครับน้ำก็ลงครับกระทง ไปแล้วครับ
เอาถังมาทำไม
กลัวอะไรเลยเพคะ
เป็นการเสร็จสิ้นพิธี เพราะฉะนั้น
เจ้าอาสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมเพคะ
ก็ดีขึ้นแล้วลูก
ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วเสด็จกลับตำหนักเลยเพคะ
อืม ไม่เป็นไรลูก วันนี้นะ อาอยากจะพัก ที่ตำหนักน้ำสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาค่อยกลับได้ไหมลูกฮะ
จะดีเหรอเพคะ
เจ้าทั้งสองอยากไปทำอะไรก็ทำเถอะลูกไม่ต้องเป็นห่วงอานะลูกนะ
ก็ได้เพคะ ก็ได้เพคะเสด็จพ่อ
ไปเถอะลูกไป
ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันทูลลานะเพคะ
ทุกคนเข้าพักได้
อัชชาติดูแลเจ้าอาด้วยนะ ถ้ายังไงก็รีบกลับนะเพคะเจ้าอา
ไม่ต้องเป็นห่วงอานะลูก
เพคะ
นึกถึงพ่อเอาไว้ แล้วก็ฆ่ามันซะ
อรชุนกล่าวย้ำ กับพี่ชายก่อนที่จะเดินจากไป
อ้าว รักชาติ ไปนั่งอะไรตรงนั้นเหรอ มานี่มา ไปนั่งใกล้ๆกับพระเจ้าศรีวิชัยสิ
พระเจ้าค่ะ
ทุกๆปี ข้าพเจ้าศรีวิชัย ต้องเสด็จมายังตำหนักแพน้ำ เพื่อทำการขอขมาพระแม่คงคา และทุกๆปี ก็เช่นกัน พ่อเจ้าหลวงชาติ จะต้องมารักขาข้าพเจ้าศรีวิชัย บรรยากาศแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ มันทำให้ข้าพเจ้าศรีวิชัยนั้น ได้นึกถึงพ่อเจ้า นึกถึงคนดีๆนึกถึงคนที่มีฝีมือ ต้องมาด่วนตายจากไป โดยที่ไม่มีสาเหตุ ฉันน่ะนึกแค้น นึกแค้นในคนที่มันทำพ่อเจ้า ทุกวันนี้ ฉันยังเจ็บใจไม่หาย และเสียใจไม่หาย แต่อย่างไรก็ตาม ข้าก็ชื่นใจ ที่ข้าได้รักชาติ ผู้สืบทอด สายเลือด จากพ่อเจ้า อีกคนหนึ่ง เหมือนกับเปรียบว่าเป็นตัวทายตัวแทน ของพ่อเจ้าเลยก็ว่าได้ ถ้าเช่นนั้น วันนี้ข้าขอตัวพักผ่อน ข้าเหนื่อยมามากแล้ว นี่ พระแสงของข้า เจ้าจงเก็บรักษาไว้ให้ดี
พระเจ้าค่ะ
ข้าขอตัวนะรักชาติ
ข้าพเจ้ารักชาติ จะเฝ้าพระองค์
เหมือนว่าพระองค์ยื่นอาวุธให้กับศัตรู
ไม่คลาดสายตา
พระองค์นั้นไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่รักชาติสิ เขากำลังหลงเชื่อคำพูดของน้องชายอรชุน บุคคลที่เอาชีวิตหลวงชาญผู้เป็นพ่อก็คือผู้ที่นั่งอยู่ใกล้ชิดกับเขานั่นเองเขาจะทำอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชมการแสดงชมบทบาทจากพระเอกสอนรามกันต่อครับพี่น้อง
มันจะเป็นไปได้หรือ กับสิ่งที่อรชุน บอกกับข้ารักชาติ ว่าองค์กษัตริย์ศรีวิชัย เป็นคนที่ฆ่าพ่อออกหลวงชาย อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล คนที่มาบอกความจริงกับข้า นั่นก็คือน้องชายร่วมสายโลหิต พ่อหลวงชาย ด้วยข้ารักชาติจะกระทำการในครั้งนี้ ไม่ว่าถูก หรือว่าผิด ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อหลวงชายได้รับรู้ องค์กษัตริย์ศรีวิชัย อโหสิกรรม ให้กับข้าราชาติด้วย ผมเดินตรง ประสงค์ จะฆ่า องค์ราชา กำลอ เขาสร้างชีวิต ประติดประต่อ ทำตัวเป็นพ่ออุปถัมภ์ เขาฆ่าพ่อแท้ ของเราทิ้ง จนร่างพ่อดิ่ง จมดับ ไม่คืนคอน ย้อนกลับ ผมอยากจะสับ เสียด้วยซ้ำอย่าอยู่เลย ไปเถอะ จะเอาชีวิต คิดคน นึกถึง แต่ชนที่ชา เขา มีศักดิ์เป็นพ่อตา หรือเรา จะฆ่า เดินข้าม ถึงเขา จะเป็น ผู้ตา แต่เขา ก็ฆ่า พ่อตัว จำเป็นต้องมัด แล้วตัดหัว โดยที่ไม่กลัว บาปกรรม อยู่เลย ศรีวิชัยตายเลย
รักชาติลูก จำคำพูดพ่อเอาไว้นะลูก
พ่อหลวงชาย
ทำอะไรควรใช้สติ
พ่อ
สติ จะทำให้เจ้าเกิดปัญญา
พ่อหลวงชาย
สิ่งที่เจ้าเห็นกับตานั่นแหละคือความจริง
พ่อ
จำคำพ่อไว้นะลูกรักชาติ
พ่อหลวงชาย พ่อ พ่อหลวงชาย พ่อ แววสำเนียงเสียงพ่อ เหมือนเขามาขอ เอาไว้ อย่าสร้างเวร เลยลูกชาย อย่าเลวไหล ถลำ อย่าเปรียบกับเรา เหมือนดอกไม้ เติบโตมาได้ ไร้ทุกข์ องค์ศรีวิชัย ท่านฟังปลูก จึงไร ทุก อุปถัมภ์ เฝ้า พรวนดิน ถนอม แล้วเขา ก็พร้อมรดน้ำให้ จนดอกไม้งามสมดังใจ อย่าคิดทำลาย เหยียบย่ำ เขา เขียนด้วยมือ เราหรือจะเมา ลบด้วยเท้า ไม่ทำ
ถึงกับทนหลังน้ำตาครับเขาจะทำอย่างไรครับพี่น้อง กำลังใช้ความคิด
บาบาพี่ค่ะ บาบาพี่ค่ะ ข้าพเจ้าราชา คิดว่าบาบา สมควรที่จะกลับเข้าสู่ตำหนักชั้นในได้แล้วนะพะยะค่ะ
อืม อาชาติ นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนเนาะ
ได้สักพักแล้วพะยะค่ะ
โอ้ ฉันคงจะเหนื่อยมาทั้งวันเลย อ้าวขอบใจมาก นะถ้าเช่นนั้น ฉัน กลับตำหนักชั้นในนะรักชาติ
พระแสงพะยะค่ะ
ได้เราได้เจอกัน โชคดี
ช้าก่อนพะยะค่ะ ข้าพเจ้ารักชาติคิดว่า องค์ศรีวิชัยสมควรที่จะเสด็จกลับทางด้านนู้นนะพะยะค่ะเพราะว่าทางด้านนู้น มีเวรยามเฝ้าหนาแน่น ส่วนทางด้านนี้ข้าพเจ้ารักชาติจะเฝ้าคอยระวังหลังให้พะยะค่ะ
ทำไมรักชาติ ก็ทางนี้ เป็นทางที่ข้าพเจ้าศรีวิชัย ได้กลับอยู่เป็นประจำ และอีกอย่างหนึ่งมันก็ใกล้ที่สุดที่เดินถึงตำหนักไวด้วย
คือ
อ้าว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  ไม่เป็นไรถ้ารักชาติอยากให้ฉันกลับทางนี้ ก็ได้ ฉันทำตามที่รักชาติบอกก็ได้
พระเจ้าค่ะ
แต่ว่า ข้าต้องขอบใจเจ้ามากนะ รักชาติข้าไปนะ
ด้วยความเป็นห่วง เขารู้ว่าน้องชายระดับอยู่ทางด้านนู้น แต่ทอดมาครับเจ้าอรชุนว่าโหพี่ชาย
ในเมื่อพี่ฆ่าไม่ได้
ต่อยหน้ารักชาติ
ฉันจะไปฆ่ามันเอง
ดูนะ โอ้ยพี่บอกให้หยุดดิ หยุดได้แล้วอรชุน พี่มีเหตุผลของพี่ เจ้าไม่รู้หรอก เพราะเจ้าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดองค์กษัตริย์ศรีวิชัย เจ้าไม่รู้หรอกว่าองค์กษัตริย์ศรีวิชัย ท่านศรัทธา ในตัวของพ่อหลวงชาญมากแค่ไหน เราเสียพ่อไปคนหนึ่งแล้ว เหลือเราสามคนพี่น้อง พี่จะต้องดูแลแม่ แม่รอเราอยู่ที่บ้าน พี่ไม่อยากเสียใครไปอีกแล้ว อรชุน เลิกดื้อรั้นสักทีเถอะ เราฟังพี่นะ ว่าเจ้า ไม่เชื่อพี่ จงจำคำพี่ไว้ พี่เชื่อว่าโลกนี้ น้องฆ่าพี่ได้ แต่พี่ ฆ่าน้องไม่ได้ แต่ถ้าเจ้า ยังดื้อด้าน ที่จะตามไปฆ่าองค์กษัตริย์ศรีวิชัย กูรักชาติ จะขอเป็นพี่คนแรก ที่ฆ่าน้องตัวเอง ตนของตน เตือนตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิต ตนได้ ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ ใครจะเตือน ตนอย่าเชื่อ เตือนตนให้พ้นภัย กลับบ้านเถอะ อรชุน กลับบ้านไปกับพี่ แม่เราเราอยู่ที่บ้าน กลับบ้านไปหาแม่ และน้อง กลับบ้านเจออรชุน
กลับไปก่อน เดี๋ยวฉันตามไป
อรชุน พี่จะกลับไปรอเจ้าอยู่ที่บ้าน รีบกลับบ้าน กลับบ้านไปหาแม่ นะ กลับบ้านนะน้อง กลับบ้านไปหาแม่นะอรชุน นะ
ศรีวิชัย กูจะไปฆ่ามึง